ณะผู้บริหารของเทศบาลเมืองพะเยานะครับ ทุกท่านนะครับได้ที่บริเวณด้านหน้าเวทีนะครับ ตอนนี้ขบวนได้สิ้นสุดแล้วนะครับ ทั้งสิบห้าขบวนครับผมขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทั้งสิบห้าขบวนด้วยนะครับ ครับต้องขอชื่นชมแล้วก็ ต้องขอ บอกว่าแต่ละขบวนแต่ละกระทงนั้นนะครับมีความสวยงามมาก นะครับถ้าหากว่า ใครได้มีโอกาสได้เป็นคณะกรรมการนะครับ ผมเชื่อได้ว่าน่าจะสร้างความหนักใจเป็นอย่างยิ่งที่จะ ให้คะแนนในครั้งนี้ เพราะว่าแต่ละชุมชนนั้นมีความสวยงามเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ในช่วงนี้ต้องขอขอบคุณทางการแสดงในช่วงแรกนี้ ในช่วงที่มีการ แห่ขบวนกระทงเมื่อสักครู่นี้นะครับเราก็ได้ฟังเพลงเพราะๆ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kafae พาเที่ยวพาชมนะคะ
การแสดงศิลปะวัฒนธรรม ฉลองซอซึง
ทดลองขึ้นดูอีกรอบหนึ่งนะคะ
นะครับ
ทุกคนว่าสัญญาณจะได้ไหม
ศิลปิน
นะคะโอ้ย
เทศบาลเมืองพะเยา
ปิดเสียงแป๊บ
ท่านประธานสภา
รอดูสักแป๊บนะคะ ทุกคนว่าภาพจะเสถียรไหมนะคะ
รองประธานสภา สมาชิกสภาเทศบาลเมืองพะเยา
เดี๋ยวจะพาไปชมขบวนนะคะแต่ว่าโอ้คนเยอะมาก <laughs> ทุกคนฟังเสียงบรรยายก็แล้วกันนะถ้าภาพไม่ชัด
ท่านปลัด เทศบาลเมืองพะเยา แล้วก็คณะทุกท่านนะครับได้มานั่งที่บริเวณเก้าอี้นะครับด้านหน้าเวที
คือ คนเยอะมากเลยเขาจุดประทัดด้วยมาไม่ทันขบวนนะ
สำหรับชุมชนต่างๆนะครับที่ได้เคลื่อนขบวนมาถึงแล้วนะครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับก็
ทันขบวนสุดท้ายนะคะ อยากไลฟ์สดนะทุกคน แต่ว่าเน็ตพี่
ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับได้ร่วมในพิธีเปิดกันก่อนนะครับ
Kafae ไม่โอเคอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูสักพักหนึ่งนะว่าจะได้ไหม
วันนี้นอกเหนือจากมีคณะผู้บริหารของ เทศบาล
แต่ภาพพี่ก็เอาอีกเครื่องมาเนาะภาพมันก็ยังเบลอๆอยู่เนาะ
เมืองพะเยาแล้วนะครับยังมี ทาง ผู้บริหารสถานศึกษา
ภาพก็หมุนเนาะ
ในเขตเทศบาลเมืองพะเยาทั้งหกโรงเรียนด้วยนะครับ ตั้งแต่โรงเรียนเทศบาลหนึ่งเทศบาลสองเทศบาลสาม เทศบาล หกนะครับ
ภาพยังเบลอๆนะทุกคนเดี๋ยวอาจจะเดี๋ยวลองลองดูสักแป๊บหนึ่งนะคะถ้ามันยังหมุนอยู่เดี๋ยวพี่ Kafae ก็จะ
ในช่วงนี้ผมขออนุญาตที่จะนำเรียนเกี่ยวกับกำหนดการคร่าวๆให้กับทุกท่านได้ทราบในช่วงนี้
ลงไลฟ์นะคะ แล้วก็จะทำคลิปนะคะ
ก่อนที่ท่านประธานในพิธีจะเดินทางมาถึงนะครับ
คือว่าคนเยอะมาก
อีกสักครู่นะครับพอท่านประธานในพิธี
<laughs> คนเยอะมากขอบคุณน้องกุ้งสดนะคะ